สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆ มามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ชายวัย 71 ปี พบรักสาว 24 ความต่างระหว่างวัยไม่ใช่อุปสรรค มีลูกสาวด้วยกันถึง 2 คน นับว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวแห่งความรักนะครับ ที่อายุไม่ใช่อุปสรรค แม้ฝ่ายชายอายุมากกว่าฝ่ายหญิงถึง 47 ปี แต่กลับรักกันแนบแน่น เข้าใจซึ่งกันและกัน อีกทั้งฝ่ายชายก็ไม่ธรรมดา แม้อายุ 71 ปี แต่มีลูกสาวเป็นโซ่ทองคล้องใจด้วยกันถึง 2 คน เรื่องราวความรักที่อายุห่างกันถึง 47 ปี เกิดขึ้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยฝ่ายหญิงคือนางสาวสุคน ชัยพินิจนรชาติ หรือมิกกี้ วัย 24 ปี ทายาทครัวเรือนธารา ในอำเภอบางปะกง ซึ่งเธอได้พบกับนายพิชัยอธิเกียรติ หรือพี่ชัย เป็นครั้งแรกที่ร้านอาหารของครอบครัว ขณะเธออายุ 20 ปี นายพิชัยเป็นเพื่อนของเพื่อนแม่ และมากินอาหารที่ร้าน จากนั้นได้เจอกันบ่อย เพราะนายพิชัยมากินข้าวที่ร้านทุกวัน เมื่อได้พูดคุยกันบ่อยๆ ทำให้ทั้งสองต่างรู้สึกดี ถูกชะตาต่อกัน จากนั้นก็เริ่มเปิดใจศึกษากันและกัน โดยในตอนนั้นนะครับ นายพิชัยอายุ 67 ปี ด้วยความห่างกันของอายุที่มีมากถึง 47 ปี สิ่งที่นายพิชัยรู้สึกคือกลัวว่านางสาวสุคนจะรับไม่ได้ แต่เพราะความรู้สึกที่ดีต่อกัน และความรักความเข้าใจกัน รวมถึงครอบครัวของทั้งสองฝ่ายรับได้ ความสัมพันธ์ของทั้งสองจึงเริ่มเปลี่ยนจากสถานะลูกค้ากลายเป็นคนรัก โดยไม่มีข้อแม้เรื่องของความต่างของอายุ เพราะความเป็นผู้ใหญ่ของนายพิชัยนี่เองแหละครับ ที่คอยให้คำแนะนำให้รู้จักทำมาหากิน สนับสนุนนางสาวสุคนในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นช่วยหาแหล่งซื้อของไว้ขายในร้าน พาลูกค้าของบริษัท ซึ่งทำธุรกิจเกี่ยวกับห้องเย็น คลังสินค้ามากินข้าวที่ร้าน รวมถึงการดูแล เอาใจใส่ และให้ความรัก ให้คำปรึกษา ให้ข้อคิดดีๆ ดั่งพ่อคอยอบรมลูก นางสาวสุคน จึงใช้คำเรียกคนรักของตัวเองว่าป๊า ด้วยความที่วัยต่างกันถึง 47 ปี ขณะศึกษาดูใจกัน ทั้งสองก็มีปัญหาพ่อแง่แม่งอน ไม่เข้าใจกันบ้างในช่วงแรกๆ แต่ไม่บ่อย เพราะความคิดเห็นไม่ตรงกันจากความเป็นเด็กของนางสาวสุคน นอกจากนี้เพื่อนรักของทั้งสองฝ่ายต่างรู้สึกเป็นห่วงว่านายพิชัยจะถูกหลอกหรือเปล่า เพราะอายุเยอะ 67 ปี ฝั่งเพื่อนของนางสาวสุคนก็รู้สึกกังวลว่าฝ่ายชายอาจจะมีลูกมีเมียซุกไว้ นางสาวสุคนได้ฟังแล้วก็รู้สึกกังวลใจ แต่ด้วยความรักต่อกันที่มั่นคงและเข้าใจกันของทั้งสอง ทำให้ผ่านปัญหานี้ไปได้ด้วยดี จากคำสอนของนายพิชัยว่าอย่าสนใจใส่ใจคำพูดคนอื่นให้แค่คำพูดเฉพาะคนที่รักส่วนเรื่องที่อาจซุกลูกซุกเมียนั้นนายพิชัยหย่าภรรยามา10 ปีแล้วและอดีตภรรยาลูกก็เข้าใจและสนับสนุนความรักของทั้งสองต่อมาทั้งสองจึงตัดสินใจมั่นและแต่งงานกันในเวลาต่อมา นางสาวสุคนกล่าวความรู้สึกรักครั้งแรกในชีวิตของเธอว่า มิกกี้ฝันว่าอยากมีครอบครัวที่มีความสุขในวันนี้มิกกี้มีแล้วถือว่าโชคดีมากๆที่รักครั้งแรกก็สุขและสมหวัง ชีวิตหลังแต่งงานทั้งสองรักและเข้าใจกันมากขึ้นเรื่อยๆแม้จะเกิดช่องว่างระหว่างวัยแต่ไม่เคยมีปัญหาชีวิตคู่เพราะต่างคนต่างปรับตัวเข้าหากันและทำความเข้าใจกันนายพิชัยเล่นแอปในโทรศัพท์ไม่เป็นนางสาวสุคนก็ช่วยสอน ส่วนการทำอาหารต่างคนต่างผลัดกันดูแลบางครั้งนายพิชัยก็ทำกินเองหรือนางสาวสุคนทำให้โดยจะเลือกทำเมนูที่ไม่รสจัดไม่ใช่ของทอดเพื่อสุขภาพที่ดีของนายพิชัยที่อายุมากแล้ว การมีเมียเด็กอาจทำให้เกิดปัญหาหึงหวงแต่ทั้งสองไม่เคยมีปัญหานี้เลยสักครั้งนางสาวสุคนบอกวิธีครองคู่ว่าสิ่งสำคัญนอกจากไว้ใจเชื่อใจกันและกันแล้วนิสัยส่วนตัวของนายพิชัยเองไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้อีกทั้งทั้งสองอยู่ด้วยกันตลอดเวลาไม่จำเป็นต้องหึงหวงไม่เช็คโทรศัพท์กันเพราะถือว่าเป็นสิทธิส่วนตัวรวมถึงไม่ห้ามนางสาวสุคนเล่นเฟซบุ๊กด้วย ความเชื่อใจกันจะทำให้ชีวิตคู่ไม่มีปัญหาถ้าคอยระแวงทำให้อึดอัดทั้งคู่ป้าสอนว่าไม่จำเป็นต้องมาคิดเรื่องนี้เป็นเรื่องไร้สาระคนเราอยู่ด้วยกันต้องเชื่อใจกันอายุกับความรักเป็นแค่ตัวเลขต่อให้อายุมากอายุน้อยถ้าอยู่ด้วยความรักความเข้าใจกันอายุไม่ใช่ปัญหาเลยขึ้นอยู่กับคนสองคนว่าจะปรับตัวเข้ากันทำความเข้าใจกันได้มากแค่ไหนมากกว่า หลังแต่งงานได้เพียง1 เดือนนะครับก็เกิดเรื่องราวน่ายินดีอย่างเหลือเชื่อสร้างความดีใจและความสุขให้กับนางสาวสุคนและนายพิชัยเป็นอย่างมากเพราะใครจะคาดคิดว่านายพิชัยจะมีลูกตอนอายุ67ได้ นางสาวสุคนเล่าว่าหลังแต่งงานไม่ได้กินยาคุมกำเนิดแต่ใช้วิธีปล่อยตามธรรมชาติโดยปกติประจำเดือนจะมาตรงเวลาตลอดเมื่อประจำเดือนขาด1 เดือนซื้อที่ตรวจครรภ์มาตรวจผลขึ้น2 ขีดจึงรู้ว่าตั้งท้อง นางสาวสุคนดีใจมากๆเนื่องจากคิดว่าคงมีลูกไม่ได้เพราะนายพิชัยอายุเยอะแล้วแต่นางสาวสุคนคิดว่าลองปล่อยดูก็ไม่เสียหายอะไรเพราะอยากมีลูกด้วยกันอยู่แล้วเธอรีบนำผลตรวจไปให้นายพิชัยดูนายพิชัยก็รู้สึกดีใจเช่นกันจากนั้นนางสาวสุคนก็รีบไปพบหมอทันทีเพราะรู้สึกกลัวว่าลูกจะปกติไหมจะแข็งแรงหรือเปล่าหลังฝากท้องผลตรวจทุกอย่างระบุปกติแข็งแรงดี ส่วนสาเหตุที่ทำให้มีลูกได้นั้น จากการสอบถาม หมอได้บอกกับนางสาวสุคนว่า ผู้ชายบางคนถึงจะอายุมาก หากร่างกายแข็งแรง เชื้อแข็งแรงก็สามารถมีลูกได้ แต่ผู้หญิงก็ต้องแข็งแรงด้วยเช่นกันสำหรับนายพิชัยที่สามารถมีลูกได้ในวัย 67 นั้น เป็นเพราะร่างกายที่แข็งแรง ชอบออกกำลังกายด้วยโยคะมา 10 ปี และให้ความสำคัญกับอาหาร โดยไม่กินรสจัด ไม่กินของทอดมาตั้งแต่หนุ่มๆ แม้จะเป็นพ่อคนในวัย 67 ปี แต่นายพิชัยก็ได้ทำหน้าที่สามีและพ่ออย่างดี ไม่ต่างกับผู้ชายหนุ่มๆที่อายุอย่างน้อย ตั้งแต่นางสาวสุคนกำลังท้อง นายพิชัยดูแลเธอและลูกเป็นอย่างดี หากนางสาวสุคนอยากกินอะไรก็จะพาไปกิน บางครั้งหิวดึกๆ ก็ขับรถไปหาซื้อมาให้ หากเธอปวดเมื่อยก็นวดให้ ทายาหม่องให้ นายพิชัยชอบมานอนลูบท้องคุยกับลูกเป็นประจำทุกคืน หลังคลอดแล้ว นายพิชัยก็ทำหน้าที่สามีและพ่อเป็นอย่างดี ช่วงคลอดลูกใหม่ๆ ป๋าช่วยเลี้ยงลูกทุกอย่าง อาบน้ำ สระผม แต่งตัว ชงนมให้ ทำแทนมิกกี้ได้ทุกอย่าง จนถึงทุกวันนี้ก็ยังทำเหมือนเดิม พ่อมีลูกยิ่งทำให้เรารักกันมากขึ้น ผูกพันกันมากขึ้น เพราะเหมือนครอบครัวที่สมบูรณ์ มีพ่อแม่ลูกช่วยกันเลี้ยง ช่วยกันดูแล 2 ปีต่อมา ขณะนายพิชัยอายุ 69 ปี สถานะของเขาก็เปลี่ยนไปอีกครั้ง จากคุณพ่อลูกหนึ่ง กลายเป็นคุณพ่อลูกสอง และยังทำหน้าที่สามีและพ่อของลูกได้อย่างดีเหมือนเช่นเคย ปัจจุบันนี้นะครับ นายพิชัยอายุ 71 ปี หากออกนอกบ้านพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่และลูกสาวทั้งสอง ถือเป็นเรื่องปกติที่มักจะมีคนมองว่าลูกทั้งสองคือหลาน ภรรยาคือลูก บางครั้งก็ถูกถามว่าคุณตาพาหลานมาเที่ยวเหรอ แต่นายพิชัยไม่เคยอายหรือกลัว กลับพูดบอกคนอื่นด้วยความเต็มใจทุกครั้ง นี่คือลูกของผม และนี่คือภรรยาผม ที่ไม่รู้สึกอายนั้น เขาบอกเหตุผลกับนางสาวสุคนว่า จะไปอาย จะไปแคร์สายตาคนอื่นทำไม ให้แคร์คนที่เรารักไม่ดีกว่าหรือ รวมถึงนางสาวสุคนเองก็รู้อยู่แล้วเช่นกันว่าต้องมีคนมองและคิดเช่นนั้น หากจะไปห้ามความคิด หรือต้องคอยอธิบายให้คนอื่นเข้าใจก็เป็นไปไม่ได้ และเธอก็ไม่เคยรู้สึกอายเช่นกัน ที่มีสามีอายุคราวปู่ เพราะไม่เพียงแต่เชื่อคำสอนของสามี แต่สิ่งสำคัญคือเชื่อในความรู้สึกของหัวใจตัวเอง กับรักแท้ที่มั่นคงต่อกัน ครอบครัวของทั้งสองฝ่ายรับได้ เข้าใจ แค่นี้พอแล้ว ไม่จำเป็นต้องอาย ก่อนแต่งงานป๋าบอกกับมิกกี้ว่า ชีวิตคู่ที่แท้จริง คือคู่ชีวิตที่เป็นทั้งเพื่อน คู่คิด และคนรัก ถึงอายุเราห่างกัน 47 ปี แต่ป๋าเป็นพ่อที่ดี สามีที่ดีเสมอมา มุมมองในเรื่องของอายุกับความรักนางสาวสุคนนั้นเธอบอกว่าไม่ว่าจะเป็นใครอายุเท่าไหร่ก็สามารถมีความรักต่อกันได้ อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขกำหนด อายุห่างกัน 47 ปีไม่ใช่ปัญหาสิ่งสำคัญคือการช่วยกันประคองความรักให้ความรักความห่วงใยเอาใจใส่กันและกันแค่ไหน ความรักคือสิ่งที่สวยงามปัจจุบันครอบครัวของเธอเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบแล้วมีลูกน้อยทั้งสองเป็นพยานรักดังแก้วตาดวงใจนางสาวสุคนแนะว่าหากเกิดความรักแล้วขอให้ทุกคนเชื่อความรู้สึกของหัวใจตัวเองและจะพบความรักที่แท้จริงพร้อมทั้งเปิดมุมมองใหม่รักต่างวัยว่า อยากให้เปลี่ยนมุมมองรักต่างวัยอยากให้มองว่าเขารักกันจริงๆให้มองข้ามเรื่องอายุทรัพย์สินเงินทองคนจะรักกันต้องมีอะไรดีที่รักกันได้ถ้าไม่มีความดีต่อกันคงอยู่ร่วมกันไม่ได้เพราะกว่าคนจะมารักกันใช้ชีวิตคู่ร่วมกันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนางสาวสุคนกล่าวทิ้งท้าย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐออนไลน์ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ